พี่มารู้ทีหลังว่าเขาไม่ได้ชำระหนี้ให้เรา เราเลยโดนฟ้องในเรื่อง จ่ายเช็คแล้วไม่ชำระเพราะเงินไม่มี เพราะเขาไม่ได้เอาเงินเข้าไปในนั้นพี่ก็โดนฟ้องพอฟ้องเสร็จพี่ก็ไม่ได้เคยได้ทำอะไรเพื่อตัวเองเลยเขาก็มีการขู่มาว่าถ้าไม่อยากโดนจับก็ต้องอยู่ที่ตำรวจอยู่ที่ทองหล่อจะปลอดภัย เพราะตำรวจเขา ไม่ห้ามถิ่นกัน ด้วยความที่พี่แบบเนี้ยไม่เคยรู้เรื่องอะไรกับคือทำธุรกิจ ใสสะอาดมากอยู่กับลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ พอเขาบอกอย่างเงี้ยเราก็เกิด ความกลัวแล้วอีกหนึ่งเงินมันไม่มีที่จะต้องไปประกันตัวเองเพราะเงินอยู่ที่เขาหมด เขาก็ขู่อย่างเงี้ยตลอดหลังจากนั้นก็เป็นก้อนที่3ที่4จนรายการ65รายการที่พี่เบิกตั้งแต่ เขตลำลูกกา คูคต ทุ่งสงคือบ้านเขา จนรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วเป็น43ล้านที่เป็นเงินสด เขาบอกว่าเซ็นไปเถอะ เขาก็ใช้คำนี้ถึงไม่เซ็นพี่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรเมื่อตอนกลับบ้านพอ4 โมงเย็นทุกวันพี่จะรู้สึกว่ากูจะโดนอะไรอีกวะ คือถ้าเราถามสักเรื่องนึงเนี่ยถ้าไม่ถูกใจเขาก็โดนตีไปเลย เสาอยู่ตรงนั้นก็คือตรงนั้น จะเป็นอย่างนี้แล้วไทม์ไลน์ที่เข้าโรงพยาบาล มียาวมาก ที่พี่เข้าโรงพยาบาลแต่เขาจะไม่ให้บอกว่า โดนทำร้ายจะโดนบอกว่าโดนตกบันไดบ้างโดนชนประตูบ้าง จะเป็นอย่างนี้ ตลอด1 ปี 1 เดือนที่อยู่กับเขาอะสิ่งที่เราหวาดระแวงตลอดเวลา เพราะว่าบริษัทเราเนี่ยจากที่ไม่เคยมีตำรวจเข้าไปเพ่นพ่าน ตำรวจเข้าไปทุกเวลาบอกว่ากินข้าวกลางวันให้เหตุผลว่ามาทานข้าวกลางวัน จะเวียนกันมาอย่างนั้น 3-4 คนทนายบ้างอะไรบ้างเข้ามาจนลูกน้องเกิดความสงสัยแล้วคือเขามาทำอะไรกันเรายังเป็นห่วงลูกน้องและบริษัทที่เราทำมาเนี่ย แล้วที่สุดแล้วอ่ะห่วงความปลอดภัยของตัวเองเนี่ย ว่าถ้าเราเขามีการขู่ว่าถ้าเราหนีไปเนี่ยไม่ว่าจะไปไหนก็ช่างตำรวจเขาเป็นพวกเดียวกันยังไงเขาก็จับกลับมา ถ้าคนธรรมดาที่เจอเรื่องแบบเนี้ย มันไปไม่ถูกนะคะ มันไปไม่รอด มันก็มี มัน คือไม่รู้จะไปทิศทางไหนไม่ว่าจะให้ใครช่วยอ่ะมันหมดอ่ะ